ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับวง ค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ แนะนำตัวกันเลยนะคะ
ครับผมแมทเล่นเบสครับ
ครับผมตูนนักร้องครับ
ครับผมผมโชคมือกีตาร์ครับ
ครับผมโตมือคีย์บอร์ดครับ
ค่ะ น้องๆนะคะ มารวมกลุ่มกันได้ยังไงคะ
ก็มีอาจารย์เจตสิทธิ์ครับ รวมพวกเราเป็นหนึ่งครับ เป็นคนช่วยทำวงให้เราครับ
น้องๆเคยมาประกวดที่นี่กันหรือเปล่าคะ
เคยเคยมาครับปีที่แล้ว
ได้รางวัลอะไรไหม
ได้เหรียญเงินครับ
อืมแล้ววันนี้เอาเพลงอะไรมาประกวด บอกได้ไหม
เดี๋ยวอุ๊บอุ๊บไว้ก่อนดีกว่าครับ
โอ้ไว้ก่อนนะคะ ค่ะ พี่ขอถามอีกนิดนึงนะว่า ทัศนคติความคิดทางด้านดนตรีของเราเนี่ย เรามีมุมมองกันแบบไหนคะเดี๋ยวพี่ขอถามทีละคนเลยละกันเนาะ
ก็ ดนตรีสำหรับผมมันเป็นการ เยียวยาชีวิตครับ ชีวิตวันหนึ่งเราต้องเจออะไรมา แค่เราเปิดฟังดนตรีเราก็ ทำให้เราผ่อนคลายขึ้นฮะ
ก็สำหรับผมผมว่ามันน่าจะเป็นทุกอย่างเลยครับ เพราะว่า มันน่าจะเป็นอย่างเดียวที่ผมทำได้ดีที่สุดตอนนี้ครับ
ครับสำหรับผมนะครับดนตรีก็คือศิลปะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของเนื้อเพลง แล้วก็เป็นสิ่งที่ช่วยจรรโลงจิตใจของผู้ฟังด้วยครับ
ครับดนตรีสำหรับผมนะครับ คือการสื่อสารครับ เป็นการถ่ายทอด อารมณ์ความรู้สึกของเราต่างๆ ให้ผู้ฟังได้รู้สึกตามเราครับผม
เรามีอ่าไอดอลเป็นใครกันบ้างคะ
ไอดอลเป็น พี่โตศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับผมก็มี อ่ามันมีหลายคนเอา
เอาที่เราชื่นชอบมากเลย
ก็เป็นพี่น็อต Retrospect ครับ
อืม
ไอดอลของผมคือพี่รัฐแทททูครับ
ไอดอลของผมคือพี่กันวงมีนครับ
พี่อยากทราบถึงเป้าหมายในวันนี้เรามี เป้าหมายขนาดไหนกับการที่เรามาแข่งขันในวันนี้คะ ใครจะตอบพี่
มั่นใจเต็มร้อยแน่นอนครับ เรื่องเป้าหมายก็ปล่อยให้มันเป็น เรื่องของ คนตัดสินแล้วกันครับ แต่ว่าเราเต็มตัวมาเต็มร้อยแน่นอนครับ
อืม งั้น พี่ขอให้น้องๆ ฝากถึงเบื้องหลังของเราอาจารย์หรือว่าพ่อแม่ฝากขอบคุณหรือจะพูดอะไรไหมคะ
ครับก็ขอบคุณเอ่อขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนทุกกำลังใจทุกแรงเชียร์จากทุกคนที่อยู่ทางบ้านและทุกคนที่มาคอยดูเราในการซ้อม ตลอดจนถึงทุกคนที่กดไลค์อยู่ในเพจ PHAM นะครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวไปพบกับน้องๆนะคะบนเวทีกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Two.
Oh, one, two,
Two. Two.
Two,
Two.
two,
Two. Two.
Two,
Two.
Hello, hello.
ขออนุญาต sound check ครับ
จะใช้ชีวิตให้มีความหมาย
โปรดจงเมตตา ให้ดาว
พรางพราย ส่งนำทางชีวิตเมื่อยามทุกข์ทนเดียวดายให้มี ความหมาย คำหนึ่งชีวิต มืดมนแค่ไหน
ค่ำคืน
ยังมีความฝัน
มอนิเตอร์หน้าขอไมค์นี้ขึ้นหน่อยหน่อยนึงครับ ฮัลโหล two
Two.
ขออนุญาต sound check ครับ บอกกับฟ้า
หนึ่งคนนี้จะใช้ชีวิตให้มีความหมาย โปรดจงเมตต
เมตตา
ให้ดาว
ให้ดาว
ทางคาย ส่องนำทางชีวิตเมื่อยามทุกข์ทนเดียวดายให้มี ความหมาย ชีวิต มืดมนแค่ไหน ค่ำคืน
ไม่ไม่ snare ร่วงครับ ขอมอบเพลงนี้ให้กับวงดนตรีที่เรารักนะครับ เจ็บ ลึก บาดแผล รักมันบันทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียด ฉันโกรธฉันใจ ยัง สวัสดีครับพวกเราวง PHAM จากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีสอง
ความว่าเราจะอยู่ในใจ ฉันเลือกฝืนเก็บมันอยู่ข้างใน ความทรงจำวันคืนที่โหดร้ายไม่มีเธอ ไม่มีเธอ ความเงียบงันฉันทรมาน เมื่อวันวานเคยมีภาพเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเธอมันฝืนใจจะทนฉันเลยต้องเจ็บลึกบาดแผลรักมันบันทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจอย่างไร เจ็บลึกบาดแผลรักมันบันทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจอย่างไร จมเรื่องราวด้วยรอยน้ำตา ขึ้นกลับมาไม่เป็นเหมือนเดิม รักมันมนที่ต้องเผชิญเมื่อไม่มีเธอ ไม่มีเธอ ความเงียบงันฉันทรมาน เมื่อวันวานเคยมีภาพเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเธอ มันฝืนใจจะทนฉันเลยเจ็บลึกบาดแผลรักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจอย่างไร เจ็บลึกบาดแผลรักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจอย่างไร เจ็บลึกแล้วโหดร้าย เจ็บปวดยังทนฝืน จบลงเพียงชั่วคืน สิ่งเดียวก็คือรัก ฉันยังหวัง เพราะเธอนั้นคือฝันที่ฝัน ฉันฉันใจยังรัก เจ็บลึกบาดแผล รักมันบั่นทอนและความรักไม่แน่นอน เธอเกลียดฉันโกรธฉันใจอย่างไร
ก่อนจะขึ้นเพลงต่อไปนะครับ ผมขอ พูดอะไร นิดนึงแล้วกันเนาะ ผมเชื่อว่าใครๆหลายๆคนที่อยู่ในหอนี้คง ไม่เคยได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในคุกเนาะ แต่บางทีชีวิตของเราก็เหมือนกับ ติดคุกอยู่แล้วครับ เราเหมือนถูกใครบางคน เอามาจับไว้ในคุก คุกที่เรียกว่าร่างกาย ร่างกายที่เราบอกว่า มันเป็นของเราเอง เราควบคุมมันได้ แต่เรากลับควบคุมอะไรมันไม่ได้เลย เราต้องเกิด เติบโต แก่ เจ็บ แล้วก็ตาย แต่ต้องขอบคุณคนคนนั้นครับ ที่ยังอนุญาตให้เรามีความฝัน ความรัก แรงบันดาลใจ เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีสามสิ่งนี้ เราจะมีความสุขเสมอครับ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าความฝันกับจักรวาลครับ มันเป็นดังคุกสีครามกลางท้องฟ้าที่มืดมิด ใครโดนตัดสินว่าผิด จะต้องมีโทษทางไกลกี่ล้านแสงปี สุดแค่แดนแค่แค่ แล้วใครเล่าที่สร้างมันเพียงแค่คิดก็หวาดกลัว
เหมือนมีชีวิตเล่นตามบทจากฟ้ากำหนดไว้ ร่างกายเหี่ยวเฉาร่วงโรย เจ็บจนมีน้ำตา วนเวียนไร้สิ้นสุด เวียนวนความปวดร้าวแล้วใครเราเขียนเรื่องราวเพียงแค่คิดก็นึกกลัว
แต่อย่างน้อยใครคนนั้นก็ยังคงเหลือไว้ซึ่งความฝัน อาจจะเมตตา หัวใจ อ่อนล้า ภาพความฝันเหมือนดังหยาดฝนฉโลมดวงใจ ให้มีความหมาย หากโลกใบนี้มืดมนแค่ไหน ค่ำคืน ยังมีแสงดาว ล้านความสับสนวุ่นวาย เหตุและผลให้เรียนรู้ ชั่วดีแค่ไหนเฝ้าดู กฎแห่งกรรมสอนใจ มีสวรรค์ เฝ้ารอไฟนรกแพ้แพ้ ลูกใครจะเลือกให้เรา ใจเรานั้นต้องเลือกเอง บอกกับฟ้า
หนึ่งคนนี้จะใช้ชีวิตให้มีความหมาย
โปรดจงเมตตา ให้ดาว
ทางไป ส่งนำทางชีวิตเมื่อยามทุกข์ทนเดียวดาย
ให้มี ความหมาย
หากชีวิตมืดมนแค่ไหน
ค่ำคืน ยังมีความฝันสองมือสูงๆอยู่ไหน ยังมีความฝัน โอ้ บอกกับ ฟ้า
หนึ่งคนนี้จะใช้ชีวิตให้มีความ หมาย
โปรดจงเมตตา
เมตตา
ให้ดาว
ให้ดาว
ร่างราย
ส่งนำทางชีวิตเมื่อยามสิ้นลมหายใจ หนทาง
หนทาง
ต่อไป
ต่อไป
จะกลัวว่า
จะกลัวว่า
มืดมน
มืดมน
เพียงพอ
เพียงพอ แค่ฝัน ถ้าฉัน ไม่อาจหลุด พ้น ทุกคืนในคุกสีครามเพียงความฝันก็สุขใจ พวกเราวงPHAMขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ